Sony ได้พัฒนาเลนส์ อนุกรมใหม่ออกมาคือ Sony GM นะครับหรือ Grand Master ซึ่งแน่นอนใช้คำว่า Master เนี่ยคุณภาพมันต้องสุดติ่งแล้วก็ดีกว่าเดิมมากๆนะครับซึ่งทาง Sony เนี่ยก็ได้ เปิดตัวเมื่องาน CP Plus ที่ผ่านมา ซึ่งก็ยกพลสื่อมวลชนไปที่งาน CP Plus กันด้วยนะครับผมก็ได้ลองนิดหน่อยแล้วก็ติดใจมากกลับมาเนี่ยบอกทาง Sony ว่าถ้ายังไงเลนส์มานะครับช่วยส่งมาให้ test นิดนึงเพราะว่าอยากลองดูว่าคุณภาพเต็มๆเนี่ยใช้งานยาวๆเนี่ยมันจะดีขนาดไหน โดยเลนส์ที่ส่งมานะครับก็จะมี 2 ตัวคือตัวนี้ครับ 85 มิล f 1.4 แล้วก็มี 24 70 f 2.8 นะฮะตัว 85 มิล f 1.4 เนี่ยเป็นตัวที่ต้องบอกว่าคุณภาพมันเนี่ย เป็น top of quality นะครับของเลนส์ในโลกเลยนะครับแล้วก็ในระดับ 85 มิล f 1.4 เนี่ยตัวที่จะดีกว่านี้เนี่ย หายากมากนะครับที่มีสูสีแล้วไม่รู้ว่าจะใครจะชนะหรือแพ้กันแน่ก็คือ Zeiss Otus 85 มิล f 1.4 นะครับซึ่ง ตัว 85 มิล f 1.4 Sony GM เนี่ยนะครับผมได้ทดสอบทั้งในสตูดิโอแล้วก็เอามาใช้งานนอกสถานที่ยาวๆเลยนะครับถ่ายทั้ง Portrait แล้วส่วนใหญ่คือถ่ายทิวทัศน์ซะด้วย ผลทดสอบออกมาจะเป็นยังไงใช้งานดียังไงนะครับมีปัญหาอะไรบ้าง ประทับใจขนาดไหนคุ้มไหมที่จะซื้อไปตามกันเลยครับ ตัว Sony FE นะครับ 85 มิล f 1.4 GM เนี่ยชื่อยาวนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยSony เนี่ยตั้งใจทำและผลิตเพื่อโชว์ศักยภาพในการผลิตเลนส์ของ Sony มากๆเพราะฉะนั้นระดับคุณภาพของเลนส์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า สุดติ่งมากๆนะครับ จุดที่น่าสนใจของเลนส์ตัวนี้เนี่ยอย่างแรกก็คือเทคโนโลยีที่ใช้นะฮะเลนส์ตัวนี้เนี่ยใช้ชิ้นแก้วที่เป็น aspherical นะครับตัวโมนะครับถูกออกแบบเป็นพิเศษให้มีความเรียบเนี่ยมากกว่า 0.01 ไมครอนทำให้เวลาถ่ายภาพที่ช่องรับแสงกว้างเนี่ยครับตัว bokeh เนี่ยมันจะไม่เป็นเขาเรียกว่า onion ring นะฮะไม่เป็นวงๆเป็นชั้นๆแบบหัวหอมซึ่งภาพที่ออกมานะครับ bokeh จะสวยเนียนเรียบมากนะฮะอันที่2ก็คือการออกแบบเลนส์เนี่ยจะคำนึงถึง bokeh เป็นหลักนะครับนอกจากความคมชัดแล้วตัวซอฟต์แวร์ที่ Sony ใช้เนี่ยจะสามารถ simulate bokeh ที่เกิดขึ้นได้นะครับก็จะมีการแยกเลนส์2ชิ้นซึ่งควบคุมการเกิด bokeh ขึ้นนะฮะตัวชิ้นเลนส์เนี่ยจัดเต็มทั้งชิ้นเลนส์แก้ความคลาดสีและแก้ความคลาดทรงกลมทำให้ภาพเนี่ยนะครับที่ f1.4 เนี่ยมีความคมชัดสูงมากทั้งกลางภาพและขอบภาพนะครับเกือบจะสูงสุดหลีมาแค่ f เดียว f2 เนี่ยคุณได้คุณภาพที่สูงสุดแล้วจากเลนส์ตัวนี้นะครับ ตัว เลนส์เนี่ยออกแบบมาให้สำหรับใช้งานหนักนะครับ เน้นความแข็งแรงทนทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว body นะครับจะเป็นโลหะด้านในเนี่ยโลหะเยอะแยะมากนะครับ มีชิ้นส่วนที่ไม่ใช่โลหะอยู่เพียงนิดเดียวเท่านั้นเอง มีซีลป้องกันความชื้นและฝุ่นละอองนะครับ ตัวมอเตอร์โฟกัสนะครับก็ใช้ SSM หรือ Supersonic Motor นะครับเพื่อให้โฟกัสเนี่ยมีความแม่นยำละเอียด แล้วก็เงียบเสียงไวด้วยนะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ย ชิ้นเลนส์โฟกัสค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้ ในภาพนิ่งเนี่ยนะครับเสียงโฟกัสจะดังนิดนึง แต่ว่าในเวลาถ่ายวิดีโอไม่มีปัญหา ตัวเลนส์นะครับใช้ม่านช่องรับแสงเนี่ยถึง 11 ใบ ซึ่งจะทำให้ bokeh เนี่ยเป็นทรงกลม อย่างที่บอกไปว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยเน้น bokeh สำหรับการถ่ายภาพ portrait อย่างมากเลยทีเดียว coat เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เป็น AR นะครับง่ายๆก็คือนาโนนั่นเองทำให้ flare ต่ำ ช่องรับแสงถูกออกแบบมาให้ใช้ทั้งถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ ก็สามารถจะปรับช่องรับแสงเป็น step หรือเป็น stepless ก็ได้นะฮะ ระบบโฟกัสเป็น manual ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็น drive by wire นะครับ วงแหวนตัวนี้จะเป็นไม่ได้ขับเลนส์โดยตรง จะไปสั่งงานให้มอเตอร์เนี่ยขับเลนส์อีกทีหนึ่งนะฮะ ภาพที่ได้จากตัวนี้นะครับจะเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่ คือได้ความสวยงามคล้ายๆเลนส์รุ่นแบบเก่านะครับ แต่ว่าได้ความคมชัดได้ความ perfect ทาง optic นะครับเหมือนเลนส์รุ่นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเลนส์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ เรามาดูผลการทดสอบกันดีกว่าครับว่า ตอนถ่ายชาร์จในสตูดิโอเนี่ยภาพออกมาเนี่ยกริบขนาดไหน ก็เป็นธรรมเนียมของ ThaiDphoto นะครับเมื่อได้เลนส์มาเราก็จะเอามาถ่ายภาพ test ชาร์จดูว่าคุณภาพของเลนส์เป็นยังไงบ้าง เรามาดู f 1.4 กันเลยนะครับ ดูที่กลางภาพเนี่ยให้ความคมชัดที่ดีมาก เป็นเลนส์ f 1.4 ที่ให้ภาพต้องบอกว่าคมชัดดีเยี่ยมตั้งแต่ 1.4 เลย ทั้งส่วนกลางภาพนะครับ แล้วก็ส่วนที่ขอบภาพนะสามารถให้ความคมชัดได้ดี มีอาการ vignette นะครับต่ำมากแล้วก็ distortion ก็ต่ำมากด้วยเช่นกัน เส้นตรงนี้เป็นเส้นตรงเลยนะครับ ที่ f2 เนี่ย คุณภาพที่ 100% กลางภาพนะครับ ความคมชัดเนี่ยขึ้นมาเกือบ peak สุดเลยนะครับ สามารถทำความคมชัดได้เยี่ยมมากนะครับ มีความคลาดอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง ส่วนขอบภาพนะเราแทบจะไม่เห็นความคลาดสีเลยนะครับ สามารถแยกแยะรายละเอียดแล้วก็ ความคมยอดเยี่ยม ในส่วนที่เป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับ คุณจะสามารถเห็น การแยกแยะนะฮะ contrast ของเลนส์การแยกแยะรายละเอียดเนี่ยได้ยอดเยี่ยมมากๆตัวผ้านะครับตัว detail เนี่ยไม่มีพร่ามัวนะฮะคมเปี้ยคืออะไรที่มันเข้า depth มันคมเป๊ะเลยนะครับเป็นเลนส์ที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพ Amazing มากนะฮะ ลองมาดูที่ f 2.8 นะครับ ที่ f 2.8 เนี่ยเป็นคุณภาพ ที่สูงสุดของเลนส์ตัวนี้ละนะครับ เท่าที่ผมดูจาก test chart นะครับความคมกริบมากทั้งกลางแล้วก็ขอบภาพนะฮะ สีนี่กริบนะฮะความค่าสีอะไรนี่ไม่เหลือหลงเหลือให้เห็นเลยนะฮะ เป็นเลนส์ ต้องบอกว่าเป็น benchmark ของ Sony เลยนะครับ ตัวนี้คุณภาพแบบน่าภูมิใจมากนะฮะเรามาดูคุณภาพที่ F11 กันบ้างนะครับคือที่ F4 ถึง F11 เนี่ยจะใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะฉะนั้นคือแยกไม่ออกละนอกจาก Depth of Field นะครับก็ลองดูคุณภาพนะฮะจะเห็นว่าที่ F11 เนี่ยความคม drop ลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามี diffraction ขึ้นมานะ diffraction ของเลนส์จริงๆจะเกิดตั้งแต่ 5.6 แต่ว่าซอฟต์แวร์ของ Sony นะครับตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยจะแก้ diffraction เอาไว้ก็จะมาปรากฏอาการจริงที่ F11 นะฮะแต่ว่าความคมระดับนี้นี่ยังใช้งานได้สบายๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ดูรายละเอียดของภาพนะครับกริบมาก ส่วน F16 นะครับคุณภาพจะ drop ลงไปหน่อยหนึ่งแต่ว่ายังหวังผลได้เลยนะครับแม้ว่าจะมี diffraction ค่อนข้างสูงนะฮะคำว่าตัวลายเส้นนะตัวหนังสืออักษรจะมีเบลอไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็ยังเป็นความคมชัดที่ เหนือกว่าเลนส์อื่นๆในระดับเดียวกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ในการทดสอบภาคสนามนะครับผมนำ Sony FE 85mm f1.4 GM ตัวนี้เนี่ยมาที่ทริปแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับก็ได้ถ่ายภาพหลากหลายทั้งภาพคนภาพทิวทัศน์นะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่ประทับใจตัว Sony FE นะครับ 85mm f1.4 GM ตัวนี้ชื่อยาวนิดนึงนะครับ ก็คือความคมชัดนะฮะคือเลนส์ตัวนี้เนี่ยให้ความคมชัดที่ยอดเยี่ยมมากตั้งแต่ f1.4 ซึ่งกลางภาพกับขอบภาพเนี่ยคมแบบดีมากๆพอหลีไปที่ f2 เนี่ยความคมชัดเกือบ top quality แล้วนะครับคุณสามารถใช้งานโดยหวังผลด้านความคมชัดได้เลยแต่ว่าในเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยสิ่งที่ต้องคอยระวังก็คือว่า depth of field มันจะพอหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าคุณใช้กับ Sony อย่าง A7R2 เนี่ย depth of field มันจะน้อยอยู่แล้วนะครับ พอถ่ายที่ f กว้างสุดเนี่ยโอกาสที่วัตถุจะมีความคมชัดมี depth of field ที่ไม่มากพอเนี่ยมีสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่อง depth of field ให้ดี เพราะถ่าย เลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับใช้ช่องรับแสงกว้างเนี่ยภาพมันคมแล้วมันถ่ายมันมาก ในการใช้งานถ่ายภาพทิวทัศน์นะครับ ตัว Sony 85mm f1.4 GM ตัวนี้เนี่ยให้ภาพที่คมและก็รายละเอียดดีมากๆ ผมชอบเอาเลนส์ตัวนี้ถ่ายภาพทิวทัศน์นะครับ เนื่องจากว่าสีมันสวยแล้วก็ความคมดีที่สำคัญเนี่ยมี flare ต่ำมากนะตอนถ่ายพระอาทิตย์ตกใช้เลนส์ตัวนี้เนี่ย flare ไม่สะกิดเลยนะฮะเป็นเลนส์ที่สร้างความประทับใจได้อย่างมากในเรื่อง flare ส่วน bokeh นะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นที่คุณคงเห็นภาพกันมาจนเกลอแล้วว่ามันให้ bokeh ที่สวยขนาดไหนนะครับ ใน บรรดาเลนส์ 85 mm f1.4 เนี่ย ตัวนี้เป็นตัว เลนส์ถ่ายภาพนิ่งที่ใช้ม่านช่องรับแสงถึง 11 ใบ แล้วก็ออกแบบเลนส์พิเศษเพื่อให้ bokeh ที่สวยนะ เพราะฉะนั้น bokeh ของด้านหลังของเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะนุ่มนวลและสวยมาก จะเป็นรองก็แค่เลนส์พวก APD ซึ่งเป็นเลนส์ที่ใส่ฟิลเตอร์ APD เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยไม่มีเลนส์ตัวไหนที่ต้องบอกว่าไม่มีเลนส์ตัวไหนให้ bokeh ที่กลมและสวยเท่ากับเลนส์ Sony GM ตัวนี้นะครับ distortion ของเลนส์ต่ำมากนะฮะ เวลาใช้นี่ไม่ต้องไปพะวงเรื่อง distortion เลย vignette ต่ำนะครับ ตอนที่ผมถ่ายคนเนี่ยบางหลายภาพเนี่ยผมใช้ f1.4 นะครับ ซึ่งภาพเนี่ยก็มีความสว่างที่ค่อนข้างดีนะครับ ความสม่ำเสมอค่อนข้างสูง บางทีเนี่ยบางภาพต้องไปทำ vignette ใน Photoshop ด้วยซ้ำในเรื่องของการโฟกัสนะครับ issue ที่มีปัญหาก็คือกับเลนส์ตัวนี้ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือโฟกัสเนี่ยจะค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็ เวลาโฟกัสเนี่ยจะไม่หรี่รูรับแสงนะครับ ซึ่งผมเท่าที่ผมลองดูเนี่ยก็คือเวลาโฟกัสนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะใช้ F ที่ตั้งไว้เนี่ยนะครับในการโฟกัสเลย อย่างสมมุติเราเปิด F11 นะครับมันก็จะใช้ F11 ในการโฟกัส ซึ่งโฟกัสเนี่ยแม่นและเข้านะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เราหรี่ช่องรับแสงแคบแล้วเกิดไปอยู่ในที่แสงน้อยเนี่ยโฟกัสมันจะช้าลงค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องช่วยหน่อยเวลาอยู่ในที่มืดๆนะครับ อาจจะต้องเปิดช่องรับแสงกว้างก่อนแล้วโฟกัสแล้วค่อยกลับมาที่ช่องรับแสงที่ต้องการนะครับ อันนี้จริงๆแล้วแก้ไม่ยากเพราะว่าไปแค่อัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะแก้เฟิร์มแวร์ใหม่ของตัวเลนส์ก็หายแล้วนะครับ ส่วนขนาดและน้ำหนักนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งผมบอกว่า เลนส์ 85 มิล f1.4 Quality นี้นะครับไม่มีตัวเล็กนะฮะไม่หนัก เกือบแบบ1กิโลนี่ก็บุญแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยหนักประมาณ 800 50 กว่ากรัมเวลาใส่กับ body ที่เล็กๆเนี่ยจะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเลนส์มันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างผมใช้ A7R2 ผมติด grip ใส่ตัวนี้มันก็สมส่วนดีนะครับ แต่ว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันจะรองรับอนาคตที่กล้องของ Sony ที่จะออกมาใหม่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะดีไซน์เผื่อไว้นะฮะแต่ว่าขนาดเลนส์เนี่ยถ้าถามว่ามันใหญ่และหนักไหมก็ใหญ่และหนัก นิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับมาก คืออยู่ในระดับที่รับได้ แต่ว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้แล้วเนี่ยมันคุ้มที่จะแบกนะฮะ ภาพ Portrait ที่ได้จาก 85 มิล f1.4 Sony GM ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่า สวยมากนะครับ เพราะว่ารายละเอียดคือผมชอบถ่ายภาพบุคคลที่เน้นรายละเอียด ไม่ได้ชอบถ่ายแนวฟุ้งฟริ้งแบบเบลอๆมองไม่เห็นอะไร เพราะฉะนั้น GM ตัวนี้เนี่ยให้ภาพที่แบบชอบมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่อยากฟุ้งฟริ้งเนี่ยจริงๆไป ทำเบลอนิดหน่อยในซอฟต์แวร์ก็ไม่มีปัญหาแล้ว ภาพทำให้คมเนี่ยมันทำยาก เพราะว่าการไปเพิ่ม sharpness ในซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ช่วยให้รายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าการคมมาจาก optic เลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากและใช้ต้นทุนทำให้เบลอเนี่ยไม่ยากนะครับทำให้คมเนี่ยยากกว่า ถ้าจะให้สรุปนะครับ Sony FE 85 mm f1.4 เนี่ยเป็นเลนส์ที่ เนียบ สุดๆนะครับ คือให้ความคมชัดกลางภาพขอบภาพแบบสุดๆนะฮะ flare ต่ำมาก distortion เนียนมากนะครับ แล้วก็ bokeh สุดยอดนะฮะ เป็นเลนส์ที่ต้องบอกว่า ในระดับราคานี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะซื้อเลนส์คุณภาพนี้ได้ แต่ว่าคุณสามารถซื้อ GM 85 mm f1.4 ได้นะครับ คือ ระดับคุณภาพเนี้ยนะครับ ผมประเมินว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาคงขายกันเป็นแสน แต่ของ Sony เนี่ยคุณจ่ายที่ประมาณ 60,000 กว่าบาท ไม่ถือว่าแพงนะครับ ถือว่าถูกทีเดียวสำหรับคุณภาพแบบนี้นะ ผมย้ำว่าสำหรับคุณภาพแบบนี้เนี่ยมันเป็นเลนส์ที่ถูกนะครับ ให้ภาพที่สวยมาก Portrait เยี่ยมนะครับ ถ่ายวิวยอด flare ต่ำนะผมชอบมากเลยเวลาไปถ่ายวิวตัวนี้มัน flare น้อยนะครับ เป็นเลนส์ที่เนียนนะครับ ปัญหามีอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ผมคิดว่าสามารถแก้ไขด้วยการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ทาง Sony น่าจะมีเฟิร์มแวร์ใหม่ออกมาสำหรับเลนส์ตัวนี้ในอนาคตนะครับ โดยรวมนะครับ ผมคิดว่ามันเป็น เลนส์ที่ชาว Sony ที่รัก Sony ชอบภาพจาก Sony จะต้องมีไว้ในครอบครองนะ